โอ้สี่หาหลังติดเลยครับ หุ่นขั้นเบ็ดเห็นบ่ ขั้นเบ็ด งอเลยครับ ปลาอยู่บ่อะไร หลุดอีกเด้อ ครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะ วันนี้ มาใส่เบ็ดครับเอิ้น ใส่เบ็ดปักเนาะ นะ ตอนนี้นี่ สี่โมงครึ่งแล้วครับ ฝ่าฝนนี่เริ่มสิมาเมื่อเราโอ้จักดีท่านมาเลยครับมื้อนี้ นะ เอามาอยู่สามสิบหลังครับบ่หลายนะครับนะสามสิบหลัง อ่ะเดี๋ยวเบิ่งกันมื้อนี้ว่าผมมีเหยื่อยังมาใส่ครับ นะครับนี่ก็ มันนี่ก็เป็นเหยื่อบักหอยบักหอยครับ นะ บักหอยหลายนะครับหาง่ายนะ นะครับ อ่ะเบ็ดกับหลายนะครับเกือบประมาณสามสิบหลังนะครับสามสิบขั้น เนาะพี่น้อง นะ อ่ะเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับมื้อนี้ นะครับ เอาหมองได้กันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม้เตะโฮมใหม่กันดิดิ นะไปเลยครับพี่น้อง นะครับหลังแรก นะ หลังแรกท้ายพี่น้องเพิ่งกันครับเสียมันมัน ไปไปใส่ต่อครับ อ่ะ หมายที่สอง ครับ บ่ได้เอาขากล่องมาคือเก่าเอามอไซค์มาครับ อ่ะ มอไซค์กับขนอุปกรณ์มาบ่ได้ ฮะอ่ะหมายที่สองใช้กันครับ อ่ะหางที่สองพี่น้อง อ่ะโอเค ไปแล้วต่อไปครับ เสร็จแล้วครับสามสิบหลัง สามสิบขั้น โอ้ ในกล่องมันคือมันแจงๆแท้แต่ ข้างนอนมันมืดเลยครับ นะครับ นะเดี๋ยว คำคำรอบดึก นะครับ ต้องขอแม่บ้านลงมาย่ามอีกทีนึงนะ กันเพิ่นให้มากก็ได้ย่ามเลยครับ กันเพิ่นไปมากก็บ่ได้ย่ามนะครับเพิ่นเป็นห่วงครับต้องขึ้นนะครับ ขันขึ้นบ่ได้มากก็มือมือเช้านะครับมาเบิ่งอีกรอบนึงครับอ่าสิมานบ่ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอาจจะรอบดึกขึ้นรอบเช้าทีเดียวเลยนะครับ อ๋อครับพี่น้องยามเช้าครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกเมื่อคืนเลยครับอยู่สุรินทร์อ่ะ เมื่อนี้วันที่อะไรวันที่วันที่แปดครับวันที่แปดตุลาเลยครับนะ พายุเขาฝนตกเมื่อคืนครับ บ่ได้ออกมายามเบ็ดเลย นะครับยามเช้ามายังลิ่นอยู่เลยครับนี่ อ่ะ ทางบ้านพี่น้องตกกันบ่เนาะเห็นว่าพายุเขา นะครับ อ่ะ มาเบิ่งเบ็ดกันเป็นไง ครับ เอาหลังแรก หลังแรกคือเงียบแท้ เอ๊ะ หลังแรกเงียบเลย เออเงียบดีครับ โอ้ย เอา เอาเหยื่อไปตะบกินนะครับ เนาะ สงสัยบอกเขา โอ้ หลังสองมีลุ้นด้วยครับพี่น้อง โอ้ ดึงกันคันงอเลย ใส่ ป้ามาเนาะ โอ้ยดึงไปพันหยากันซื่อๆเลย เฮ้ อะ หลังสองก็บตีครับ โอ้ เบื้องหลังนี่พี่น้องเห็นเลย พุ่น บักไหลบักไหล นะครับนอนแน่ เอาเลย อันนี้เบ็ดหักเบ็ดหักโอ้ แล้วไปทางไหน เอา เอา กินอยู่นอกเบ็ดครับ โอ้ พันจนขาดครับ โบบักไหลไงครับ โอ้ นี่ครับ โอ้เบ็ดจนขาดเลยครับ นี่ ไปใส่บันไดพันปากเลย อะไรยังดี โอ้เบื้องหลังนี่พี่น้อง ดึงจนงอเลย มา อยู่ปะ อ่ะ บักไหลมาหน่อยบักเอียนปะ โอ้ย บัวอะไรครับ มาเลย เอ๊ะ เอ๊ะ นึกว่าสิติดครับ โอ้ยพี่น้องโอ้สี่หาหลังติดเลยครับ หุ่นขั้นเบ็ดเห็นบ่ ขั้นเบ็ด งอเลยครับ ป้าอยู่บ่ไป หลุดอีกเด้อ โอ้ น่าจะเป็นเอียนครับแบบนี้ เอียน อ่ะ เห็นไหมพี่น้อง เอียนเป็นยังนี่ โอ้ปลาคอครับปลาคอ ปลาคอพี่น้อง โอ้ยแต้มแรงมากนะ ดูครับ ขั้นนี้อยู่ขั้นนี้อยู่ อ่า ไว้ฝนก็ตกไหลได้ครับนี่ โอ้ มาแล้วครับแต้มแรก นะ ปลาคอครับ หอยเชอรี่หอยเชอรี่ ใส่กำลังงานเลยครับพี่น้อง เว้ย อันนี้ก็ดึงเลยครับนี่ คันงอเลยนี่ เอ๊ะ สิตัวอีบัว เอา มาดูกันพี่น้องเว้ย คันงอเลย เป็นไงมันไหล เอ๊ะ โอ้ยดึงไปพันหยาครับ รู้ละ เอา เอาเลยพี่น้อง โอ้ยดึงเบ็ดกันแต่แต่ละหลังครับ เฮ้ย ติดบอล ดึงเข่าแต่ก้อนหยาครับหายหมด โอ้แมนเอียนมาเนี่ย โอ้ยหลุดอีกแล้วครับ บ่ได้มายามคืนเนาะ ฝนตก อ๋อหลังนี้ดินเลยครับพี่น้อง โอ้ ดึงไปครับเอ้ยนี่นี่ นี่พุ่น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 ไปอย่างเนาะ เห็นไหมครับ โอ้หมานหมานตัวนี้ หลังนี่ โอ้ไปครับ อือหือโอ้ประคอครับประคอ อืม โอ้ประคอครับ อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮะ อีกหนึ่งแต้มครับมือนี้ ฮะใส่สวยๆโอ้ตัวกำลังงามเลยครับโอ้ โอ้ บดติดมาเกือบสิบหลังเลยครับอ่ะเมืองหลังนี่พี่น้อง ได้ลุ้นเลย ขั้นโกงเลยครับเมือง เฮ้ย ติดบ่คือเงียบๆดึงไปสาย โอ้ดึงพันกอใหญ่เลยครับพี่น้อง มืออะไรพี่น้อง อีกละ เอ๊ะ เอ๊ะน้ำคุณคุณขึ้นหนาที่อยู่ หนาที่อยู่หนาที่อยู่นั่นนั่นนั่นอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับอุ้ย อยู่ครับ เอ๊ะ ไปละพุ่นไปละพุ่น ไปยังเนาะ เอาปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก โอ้ ปลาดุกครับพี่น้อง อืมใส่ดีสวยเลย อึ๊บ อืออ่ะ เดี๋ยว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  โอ้ ลูกใส่งามเลยครับ พี่น้อง เออ อวบๆเลย เออ โอ้ มาอีกแต้มแล้วครับ อ่ะเบิ่งน้ำต่อไปกันครับ นะเบิ่งครับพี่น้องมือนี้ นะ ได้ปลาคอสองปลาดุกหนึ่งเอียนหนึ่งโอ้ หลากหลายเลยครับใส่เบ็ดนี่ นะครับ อ่ะก็มีเวลาใส่แต่ ช่วงวันหยุดแหละครับนะเพราะว่าตอนสองเขาสิบ่ได้บุญไหว้ยังนะครับมื้อนี้ก็วันอาทิตย์สบายๆนะครับเมื่อคืนก็ฝนตกเมื่อคืน นะบ่ได้มายามเบ็ด โอ้ก็มีรุ่นหลายหลังครับนาสิรุดครับนะป้า นะดึงไปพันกอหญ้ารุดหมดนะครับ อ่าโอเคนะครับอ่ะผู้ใดมักใส่เบ็ดมักหาปลาก็ฝากติดตามช่องบ้านและสวนเจริญพรด้วยครับครับผมก็ เห็ดหลายอย่างครับ <laughs> นะครับอ่าคนมักถ่ายคลิปครับผมอ่าไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้มื้อนี้ก็สวัสดีครับผม อ่า มันมาแล้วกันครับพี่น้อง